แล้ว ตอนนี้ Mellow POP นะครับอยู่กับวงที่แบบว่าจะใช้คำว่า T-Pop สั่นสะเทือน <laughs> เป็น
อ่า
trio เป็นแบบหนึ่งสาวสองหนุ่มที่ทำให้ T-Pop กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับขอต้อนรับน้องๆจากวง bamm ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะให้น้องๆทักทายชาว
สวัสดี
Mellow POP นะครับ
ครับสวัสดีครับพวกเราวงแบ
แบม
มนะฮะ
เฮ้ยเท่อะเท่
สวัสดีครับ
นะฮะ
มาก <laughs> วันนี้มาพูดคุยกันกับซิงเกิลใหม่เนาะ
ครับ
ชอบใส่ใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับชอบใส่ใจครับ
เป็นอย่างไรบ้างกับกระบวนการทำงานเพลงนี้ครับยากง่ายแตกต่างกับที่ผ่านมาแค่ไหน
ใช่ ก็
อืม
ยากง่ายถ้าความยากง่ายผมว่าน่าจะพอๆกับที่ผ่านมาแต่
อืมอืมพอๆ
ใช่ครับ
ว่าความสนุก
กัน
ความสนุกมากขึ้นครับ
ก็เพิ่มขึ้นใช่ครับ
เพิ่มขึ้นคือทุกเพลงก็คือสนุกทุกเพลงเนาะใช่ไหม
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
เพลงดีทุกเพลงเลยอะตอนนี้กี่ซิงเกิลแล้วลูกที่
น่าจะประมาณ 9ค่ะ
เก้า
เก้าครับ
คิดว่าเร็วไหมการเดินทางของเราเร็วไหม
เก้า
สุดๆเลยค่ะ
เออว่า
เร็วเร็วมากครับ
หนูรู้สึกแบบเหมือนกระพริบตาปุ๊บก็พวกหนูก็เกือบจะ 2 ปีแล้ว
เมื่อ2 ปีแล้ว
ใช่
โอ้2 ปีอะแต่คือทำให้ T-Pop แบบคึกคักมากๆเลยนะฮะแล้วก็
นะฮะ
รู้สึกยังไงที่ feedback จากแฟนๆอะแบบ T-Pop ทำไมแบบสนใจเราเยอะขนาดนี้
อืม
อืม
รู้สึกดีแน่นอนนะ
รู้สึกดีแน่นอน
ใช่รู้สึกดีแน่นอน
อบอุ่นนะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เหมือนตั้งผมยังรู้สึกว่าตั้งแต่เหมือนวันแรกที่เราได้เดบิวต์จนวันเนี้ยแบบความอบอุ่นตรงนั้นจากแฟนคลับเองก็ตามในทุกๆผลงานที่เราปล่อยก็ยังแบบมีเรื่อยๆแล้วมันคือสิ่งที่เป็นพลังงานให้เราในการที่อยากจะทำผลงานต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
อื
จริงๆนะ
ม
นั้นเลย
อ่ะแล้วพูดถึงเพลงนี้หน่อยชอบใส่ใจมันที่มาเป็นยังไงแล้วก็เนื้อหาของมันเป็นไงบ้าง
อืม
เกี่ยวกับ การแอบชอบใครคนหนึ่งครับแล้วเราก็
เออ
อยากรู้เรื่องของเขาแหละแต่ว่า
ใช่ใช่
ไปยุ่งก็แต่ว่านี่ไม่เรียกว่าเผือกนะ
อันนี้ไม่เรียกว่าเผือกเขาเรียกว่าชอบ
เขาชอบ
ชอบใส่ใจ
ใส่
ใส่ใจครับผม
ชอบเคมีที่เขาแบบพูดพร้อมพร้อมพร้อมกัน
เพลงได้กล่าวไว้
อืมใช่
อ่ะคือแบบ
ใช่
ส่งรับกันดีมาก
เหมือนโลก
ใช่มันโลกอ่ะ
มัน หาข้อแก้ตัวให้ตัวเองว่าแบบให้ดูดี
ให้ดูดีขึ้นมาหน่อย
ใช่
ขึ้นว่าเอ้ยฉันแค่
คือเราก็อยากรู้เรื่องเขาแหละ
เออไม่ได้เผือกไม่ได้เผือก
ใส่ใจนะแบบเธอกินข้าว
ใช่
เออ
ยังเธอทำอะไรอยู่อ่ะเอ้ยเธอกรุ๊ปเลือด
อืม
เหมือน
อะไรอ่ะ
จริงๆเราก็น่า
ใช่
เออ
รำคาญเหมือนกันนะในการเป็นคนแบบนี้
เออ
มันเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรถูกจุดเราจะได้เสิร์ฟเขาได้
เราใช
เราจะได้เสิร์ฟ่ให้เขา
ถูกจุดประมาณนั้น
คือไม่ได้เผือกแต่คือแบบอ่ะ
นะ ชอบ
ใส่ชอบใส่ใจ
ชอบใส่ใจ
ชอบใส่ใจ
ใส่ใจ
แต่มันเป็นมันเทศแทนอ่ะ
ใช่แค่คำนี้
เออ
เออ
แต่คือรู้เรื่องเขาทุกเรื่อง
ครับ
มันชีวิตพี่นี่
อ้าว
เอา
อ้าว
<laughs> ตรงมากแล้วก็ตรงหลายเพลงด้วยนะ
เหรอคะ
จริงคือพี่อยากจะรู้ว่ากระบวนการการทำงานอ่ะคือมีการ
อืม
research ข้อมูลจากเรื่องจริงของพวกเราไหม
ก็จริงๆก็มีอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่แล้วฮะมีอยู่แล้วแล้วก็
เป็น
มีทั้งเรื่องจริงจากฝั่งเราแล้วก็เรื่องจริงจาก
ทุกๆคนจริงๆเพลงของเรา
ผู้คนมากมายในโซเชียลมี
อ๋อ
ก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างพบได้ทั่วไปเลยฮะ
เดีย
อ่
ใช่ครอบคลุ
ครอบคลุม
าอ่ามีเพลงไหนที่แบบตรงกับชีวิตพวกเรามากที่สุด
ม ใช่ โอ้โหผมของเพลงไหน
หืม
ฉาบไหม
เพลง
เพลงไหนอะ
ฉาบไหม
โอ้โหฉ่ำ
ขอ
โอ้โห
ของผมเป็นใครเพื่อนแกแล้วกันอะ
อ่า
น่าจะแล้วก็น่าจะ relate กับ
ทุกคน
ทุกคน
หลายๆคน
ใช่ใช่ใช่
ง่ายๆครับเรื่องแบบ friend zone น่าจะมี
ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นได้ง่ายครับ
ใช่โอ้ผมก็
จริงแล้วคือว่า
แต่จัดการไปได้ยากนะ
น่าจะมี
อ
ฮะ
จริงจืริง Friend Zone นี่คือแบบสุดๆเลยนะครับแบบว่าคือโดนทุกคนและ
ม
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเพลงเพลงเนี้ยชอบใส่ใจอ่ะคือ อยากจะรู้ว่าทุกคนอ่ะทั้งสามคนอ่ะมีเหตุการณ์ใส่ใจ
อ่า
คนรอบตัวหรือว่า <laughs> คนที่แอบชอบมากแค่ไหนอะขอทีละคนเลย
ไหนคุณว่ายังไงคุณยิ้ม
คุณยิ้มอย่างนั้นคุณ
เวลาเพื่อนๆคุยกันแบบซุบซิบกัน
อ่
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 อะไรอย่างเงี้ย
า
า
เราก็อยากจะใส่ใจ
า
อ่า
บ้างว่าเขาคุยอะไรกันแล้วก็แบบ
มีมนี้มาแล้วอะ
เฮ้ยเพื่อนๆมีอะไรให้เราช่วยไหมคุยอะไรกัน
อ๋อค่อยๆขยับสมมติทำอะไรอยู่ก็
เออ
เออ
ค่อยๆขยับขยับไปใกล้ๆ
มันรู้ตัวอีกทีเพื่อนหันมาเอ้า
เอ้า
เออ
เออ
อยู่ตรงนี้แล้ว
แล้วแนวเพลงสไตล์เพลงเนี่ยเขาเรียกว่าแนวอะไรครับ
ก็ยังเป็น
เป็นเพลงป๊อป
เป็นป๊
เพลงป๊อป
เพลงป๊อ
อปครับผม
จังหวะมีเดียมมีเดียมน่า
ปเนาะ
เนี่ย
เพลงป๊อปมัน
รักน่ารักใช่
อืม
คืออะไรวะ
เป็นลายเซ็นของเราใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แล้วกับเราระยะเวลาในการทำของแต่ละซิงเกิลนะคือตอนเนี้ยเราเดินทางมาแบบ เกือบ2 ปีเนาะแต่
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เกือบ 10ซิงเกิลเนี่ย
กำลังจะ
ครับ
ทำงานแบ่งเวลากันยังไงแต่ละซิงเกิลมันทำไมมันเร็วขนาดนั้น
โห
มันต่างมัน
อืมในแต่ละเพลงใช่
range มันต่างกันทุกเพลง
ใช่ครับ
เรนจ์เวลาก็ต่างกัน
เลยครับ อย่าง
อืม
อย่างเพลงนี้เป็นแบบ special single ที่เรา
ช่วย ก็อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยฮะใช่การทำงานก็
ก็อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยกระบวนการก็อาจจะแบบ
อืมอืม
ใช่ครับแต่ง1 ชั่วโมงแล้วก็อัดเลยครับ
น้อยกว่า อ่า
ฮะ
เร็วไป
เร็วเร็ว
เร็วไป
เร็วเกิน
แต่งไปอัดไปฮะนึกคำต่อไปอะไร
อันนั้น ฮิปฮอปสไตล์
ใช่
เออ
มาก
แค่นั้นแหละฮะ
แล้ว แล้วทีมงานของเพลงนะครับมีใครบ้างที่มาร่วมจอยกับเรา
โอ้ก็
โอ้จริงๆก็
ก็
เยอะแยะมากมายพี่มุกมาเลย
เป็นพี่มุก
ใช่ครับ
พี่มุกพี่
คนแต่ง
เจ้า
โดม
เนื้อแล้วก็พี่โดม
เดิม อืม
ขาประจำฮะ
ใช่
ครับ
พี่มุกพี่โดมครับ
แล้วเพลงนี้คนที่ produce ก็เป็นพี่เบนซ์
อ่
พี่เบนครับผม
แล้วก็มี
า
choreograph ครับเป็นพี่เค
พี่เคที่ทำมาตลอดครับผม
พี่เคที่อยู่กับเรามาตั้งแต่โดนเฮเทอยู่เลยครับ
ใช่ครับ
อืมโห มันเลยทำให้ลายเซ็นของวง bamm แบบชัดมากเนาะ
ครับ
คือพูดถึง คนนะพี่อยากรู้ส่วนตัวพี่โดมจรุวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เมาส์หน่อยได้ไหม
ได้เลยฮะ
ได้ค่ะ
สบายเลยฮะ
คือเรารู้สึกเราจะใช้คำว่าอะไรซูฮกคือตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วก็คือเขามาทำแบบเป็นเบื้องหลังนะคือมันดี
โอ้โห
อืม
มากกับ Lead Entertainment อะอยากให้เมาส์หน่อยว่าการทำงานกับพี่โดมเป็นยังไงบ้างครับ
ครบรถนะฮะ
สนุกสนุกมากจริงๆผม
พี่โดมให้เราได้ทุกอย่างแล้วก็หมายถึงว่า
ใช่ครับ วันก่อนเปาขอรถไปอ่ะ
ขอพี่โดมซื้อ
เออให้
เฮ้ย
รถให้เลย
เหมือนกันอะไรอ่ะ
ไม่ซื้อให้เลยเอารถพี่โดมให้เลยไม่ใช่
เออ อะไรไม่ใช
ฮะ
เหมือน
่
ไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันมากกว่าครับอยู่กับพี่โดมมันคือพี่โดมเขาก็เปิดรับ
ใช่ครับ
มุมมองความคิดของเรา
ใช่เขาแล้วก็
ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตและการทำงาน
อืม
ใช่ๆๆแล้วก็เป็นข้อคิดที่ดีๆทั้งนั้นที่เราสามารถเอามาใช้ได้จริงๆใช้ได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น
ด้วย ใช่
ทั้งการทำงานเบื้องหลังการออกไปเจอคนต้องทำตัวยังไงอยู่ยังไงในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขา
ใช่ คือพี่โดม
โอ้ดี
ก็สอนทุก
คือเ
เนาะ
อย่างเลย
ขาก็มีทั้งประสบการณ์เบื้องหน้าและเบื้องหลังเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ๆ เขาก็เอาสิ่งที่เขาได้เจอมาบอกให้พวกเราฟัง
เขาก็พร้อมให้เรา
อืมเหมือนที่เราเรียกอะไรบ้านเนาะแบบเหมือนลิสเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
เลยครับ ใช่เหมือนบ้านครับ
เพราะเวลาที่แบบว่าเล่นกันอะไรอย่างงี้พี่โดมก็
ของเรา
ใช่
พานำเล่นเลยอะไร
เล่นกันสนุกสนานเวลาทำงานก็จริงจัง
ค่ายนี้เหมือนบ้านเลยครับใช่
ใช่
ใช่
ก็เหมือนเป็นรุ่นพี่
เพราะว่าทำงานดึกแล้วก็อยู่ด้วยกันนะขอไม่
อืม
แล้วก็ศิลปินในค่ายก็แบบว่าดูกลมเกลียวแบบ
ก็บ้าๆบอๆกัน
ใช่ครับ <coughs> นะครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อุตส่าห์ชงดีอะนะ
เออ
ยังตบเข้ามา
แต่คือแบบเออคุณภาพทุกคนเลยนะครับแบบว่าโอ้โหน่าจับตามองมากๆอ่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
แต่คือเราเดี๋ยวเราพูดถึงตัวนี้ด้วย Special Video ใช่ไหมที่
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปล่อยไปตอนนี้เป็น Special Video แต่จะ MV หลังจากนี้ไหมฮะ
ตรงนี้
อ่ะถ้าสำหรับเพลงนี้ก็จบตรงนี้เลยฮะ
ไม่มีแล้วครับจบที่
ครบถ้วน
ให้มัน
นี่ตรงนี้เลยฮะ
กระบวนการแล้วค่ะ
special ของมันไป
ใช่
อ๋
เป็นโปรเจกต์หนึ่ง
ใช่ครับ
อ
แล้วกันนะครับเป็น
MV ปกติจะมาพร้อมกับซิงเกิลที่เราแบบมีแผนการมากมายที่จะทำกันแบบจริงจังครับก็แต่ว่าปีนี้เรามีไหมนะ
มี
เอ๊ะ
<laughs> ขนาดมีเขายังไล่โน้ตเลยอะ <laughs> น้องฟางอะ
มี
ว่าแต่คือแบบว่าเขาคงเตรียมการอะไรไว้อีกเยอะใช่ไหม
แน่นอนครับ
ใช่ครับ
รอเซอร์ไพรส์แฟนนะ
มีอีกมากมายเลยครับ
ใช่ครับผม
มีมากมากมากมายเนาะจะมีคอนบ้างไหมมีแบบโชว์แบบว่า
มีเป็นคอนเน่ฮะ
อืม
<laughs> ชอบมุก
คอนเฟกฮะ
อร่อยเลยนะดีนะเลยดี
อย่างเงี้ยมีฮะ
ไม่เพราะพี่อยากชอบส่องคืออย่างใน TikTok อ่ะชอบมี fancam เนาะที่ว่า
อ่าใช่ครับ
เราไปออกงานแล้วออกงานเยอะมากออกงานเยอะมาก
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ได้โชว์ได้เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อมขนาดไหนยังไงถึงเก่งได้ขนาดนั้น
อือหื
โอ้โหไม่ยังไม่เก่งยัง
อ
ยังไม่เก่งจริงๆอ่ะ
ไม่เก่งครับยังต้องพัฒนาอีกเยอะฮะ
เรารู้สึก
เก่ง <laughs> พวกเราเก่งกันแบบว่าแล้วเก่งคือทุกคนอาจจะรับหน้าที่คือเป็น
ใช่จะแบ่งหน้าที่กันค่อน
vocal
ใช่ใช่ใช่
ข้างชัดเจนนะฮะ
ใช่ไหมแรป
ครับ
dance อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เรา
แต่คือทั้งสามคนก็ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดแต่ว่าอาจจะโดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่งครับ
ทำได้ครับทำได้ ต่างกัน ใช่ครับ
ผมว่าการเตรียมตัวก็จริงๆพวกเราก็
เราพยายามจะ feedback กันตลอดแล้ว
ใช่พยายาม
อืม
ก็พยายาม
feedback แล้วก็ ด้วย พอมัน2 ปีแล้วมันก็ผ่านงานมา
ใช่เยอะแยะแล้ว
พอสมควรก็เลยก็ต้องพัฒนาแหละถ้าไม่พัฒนาก็จะแย่อยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า
โอ้แต่สุดๆมากๆเลยนะฮะอ่ะแล้วเพลงเนี้ยมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
มี
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับอันนี้ง่ายๆน่ารักน่ารักเลยครับออกแบบมาเพื่อ TikToker ทุกท่านแล้วก็
ง่ายมาก เพื่อสิ่งนี้ครับ
ง่ายชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์
ง่าย
ชัวร์
มากค่ะ
ชัวร์
ครับ
พี่ปาร์ตี้ก็
ผ่านการคิดมาแล้วฮะ
พี่ปาร์ตี้เต้นได้แน่นอนครับ
พี่ลองแล้ว
ง่ายง่ายขนาดที่ตอนเรียนเต้นกันนะฮะที่ต่อท่าเพลงเนี้ยครูสอนเต้นต้องบอกว่าเต้นให้มันง่ายกว่านี้เต้นให้มัน
เอาให้ง่ายๆหน่อย
จริงเหรอ
ง่ายกว่านี้ใช่ครับเพราะว่าคนจะได้เต้นตามกันได้ฮะ
อ่ะแล้วถ้าพี่จะให้สอนล่ะ
ได้เลยครับ
โอ้สบายมากครับ
สบาย
สบายเลยครับ
เอาสักฮุกใช่ไหมเอาฮุก
ครับมันจะ
ใช่
หนึ่งสอนหน่อย
ร้องว่า เธอมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่าครับ
เธอ
อ่าเต้นตามคำเลยครับ
อ่า ได้
เธอฮะ
เธอ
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 ชี้เธอมี
ม
มี
เหมือนสองีเขาใคร
ใคร
เข้า
เข้า
มา
มา
บ้างหรือเปล่าเหมือนแบบเธอแล้วก็ส่องมีใครแบบเข้ามาบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือ
แค่นี้
อ่ะ
แต่ชอบการที่เขาแค่สอนท่าสามคนคือสามัคคีชุมนุมมาก
เลย <laughs>
<laughs> ปึ๊บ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  มีคนเนี้ยแตกต่างสุดละ <laughs> อ่ะขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เธอครับเธอ
เธอ
เธอมี
เธอ
มี
มี
ใคร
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 เข้
เข้า
เข้า
าม
มา
มา
าบ้างหรือ
บ้างหรือเปล่า
หรือเปล่า
เปล่า
ฮะปัดสองทีหรือเปล่า
แค่นั้นเลย
อันนี้เป็น1/4 ของทั้งหมดครับ
หนึ่งส่วนหนึ่งส่วน 16 ค่ะ
1 ส่วน 16 ของเพลงฮะ
ถ้าจะให้เต้นทั้งฮุกได้
เดี๋ยว
ได้
ไหมเอ่ย
ได้เลยครับ
ฮะ
ได้ค่ะ
คืออยากเห็นเป็นบุญตา
โอ้โห
แต่คือก่อนแต่คือหลังจากบุญตาปุ๊บจะเป็นบุญหูเราจะให้ทุกคนร้องสด
อ่าได้ฮะเดี๋ยวพวกเราเต้นเป็นบุญชูให้แล้วกัน
ได้เลยครับ เอ้ ย
คว่ำเลยแต่ละมุก
<laughs>
อ่ะฮุกหนึ่งมาจัดมา
one
สด
เออ
two three
เธอมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่ามีคนคุยไหมทำอะไรอยู่ชอบใส่ใจชอบใส่ใจก็ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจเธอมีเงินใช้พอบ้างหรือเปล่ากินอะไรหรือยังฉันเป็นห่วงชอบใส่ใจชอบใส่ใจก็ชอบเธอมาตลอดฉันก็เลยชอบใส่ใจ
ส่งหัวใจสติกเกอร์มารัวๆได้เลยนะครับแบบส่งกิฟต์มาได้เลยดีงามมากอ่ะเห็นท่าเต้นขนาดเนี้ยพี่อยากเมาหน่อย
ครับ
คนคิดท่าเต้นอ่ะคนเดิมคนเก่า
คน
คนเดิมเลยฮะ
ตั้งแต่โดนเทแต่เทอยู่เลยครับ
ชอบมากเขาชื่ออะไรนะครับ
พี่เคครับ
พี่เค
พี่เคความเลยพี่เคเก่งมาก คือมันมีความแบบเหมือนจะง่ายเนาะ
ใช่
แต่มันมีกิมมิคเสน่ห์
ใช่มี
บางอย่าง
เหมือนพี่เคก็เข้าใจในทุกทุกทุกเพลงที่เขาได้โจทย์ให้เขาดีไซน์ท่าครับว่าแบบเขาก็ดูทำท่าออกมาให้เหมาะ
ให้เหมาะกับเพลงนั้น
ทุกเพลงมาก
แล้วเหมือนตีโจทย์ character ของ bamm ได้ออกมาแบบเท่มากแบบ
ใช่ครับ
ดีงาม
เพราะจริงๆพี่เคก็อยู่กับเราตั้งแต่ตอน train เลยครับเขาก็น่าจะเห็น
โอ้
เขาน่าจะรู้ว่าเราสามารถอะไรได้บ้างแบบแข็งตรงไหน
เป็นครูสอนพวกเรามาตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไม่หายไปไหนเลยก็คือ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เขาจะยังอยู่กับเราต่อไป
วันหนึ่งเขาอาจจะ
อันนี้ก็ตอบยากฮะ
ทำตัวอย่างนี้พี่ไม่อยู่ด้วยแล้วนะก็อาจจะไปก็ได้
พีดีพีเคก็คือ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาอยู่กับเรามานานขนาดไหนเขายังร้องเพลงเราไม่ถูก
เอาทำไมล่ะ สะดุ้งเลย สะดุ้งเลย
ทุกครั้งที่เราเขาสอนเราเขาจะร้องไม่เหมือนกันครับ
อะไรเขาก็ไม่
โคลกราฟอะเนาะเขาต้องแบบ
มันมีท่อนเปล่าร้องเลยฟังชิดไม่เข้าใจสักนิดพี่เคร้องเลยมาฟังมาชิดมาสกิตะกี้
ฉันจะทำอะไรถูกใจ
เป็นสไตล์เป็นสไตล์เอออ่ะถ้าสมมติจะให้แต่ละคนเลือกเพลงที่ตัวเองชอบ กับท่าเต้นที่ตัวเองชอบในที่ผ่านมา ชอบเพลงชอบท่าไหน เพลงของใครเอ้ยเพลงไหนเออชอบเพลงของใคร
หนูชอบปล่อยจอยแล้วกัน
พี่ก็ชอบชอบมาก
ชอบทั้งท่าทั้งเพลงทั้งหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบทุกอย่างเลย
เออ เอางี้ให้ลองสดเต้นสดๆได้ไหม
ได้ได้ครับ
สั้นๆสั้น ทีละคนมาชอบอันไหนจะให้สองหนุ่มเลือกก่อน
อ่าได้
ของ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้องมางก่อนแล้วกัน
อ่ะ
น้องมางเอาปล่อยจอยก่อนโชว์แบบว่า อยากเห็นเป็นบุญตาแล้วก็บุญหูของเรามาก
วันนี้
วันนี้
ท่อนไหนเอ่ย
ไป
เพราะหลายท่อนมาก
โอเคค่ะ one two three
วันนี้จัดไป
คืนนี้มันยังอีกไกลของใครก็
ก่อนแพ้คืนนี้ ว่าไง ปล่อยตัวลงมาเปิดใจใครแล้วก่อนแพ้ ปล่อยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไป ปล่อยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปสุด
นั่งร้องชิวๆพลังเสียง สเกลโน้ตแบบ เอาอยากให้ร้องเพลงช้าอีกสักเพลงได้ไหมลูก
อันนี้คือรายการ The Voice
Request ส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าส่อง TikTok มาตลอดเวลา
Mellow POP ร้องปุ๊บนะฮะ
Mellow
เป็นช่วงใหม่เป็นช่วงใหม่
นะฮะ
ดีเลยดีเลย
ขอแบบดีว่าแบบว่าใกล้ๆหูพี่หน่อย
เอาเพลงของเราแล้วกัน Sad O'Clock เพลงช้าของพวกเรา
มาเลยลูก
'Cause baby when you're gone it's always sad o'clock ทำได้เพียงอ้อนวอนให้เธอได้รู้ 'Cause baby when you're gone it's always sad o'clock กลับมาได้ไหม 'Cause I miss you
ปรบมือทีมงานตอนนี้ยืนปรบมือ
การหันมาแล้วนะ
คือ
กรรมการอึ้ง
เสียงของคุณนี่คือจับเลี้ยงมากเลยฮะ
จับใจ
เมื่อกี้หลายๆคนจะไม่รู้มีลำโพงบลูทูธอยู่ในตัวเมื่อกี้
แอบกลืนเข้าไป
เหมือนกลืนลำโพงเหมือนกลืนไมค์ลงไป
Ready to pair เหรอ
เสียงอะไรขนาดนั้นนะน้องมาง
เป็นไวนิลเข้าไป
ไม่ละลินเอนเตอร์เทนเมนต์อะไปหาเด็กมาจากไหน <laughs> ขนาดเนี้ยที่สุดจริงๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสองหนุ่มรอนาน
เดี๋ยวเราก็อยู่เฉยๆกันเลย
ไม่อะ
ไม่สองหนุ่มก็คือเสียงดีแรปดีด้วย เช่นกัน
แคปผม
อ่ะเอาอาร์ตี้ก่อนชอบเพลงท่าเต้นเพลงไหนของตัวเอง
เอาชอบเพลงก่อนชอบใครเพื่อนแกครับผม ถ้าเต้นผมชอบดนเทแต่เทอยู่ครับ
อืมอ่ะอยากโชว์เพลงไหนให้กับพวกเรา
ก็จะเป็นใครร้องใครเพื่อนแกท่าเต้น
ใคร ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก
ชอบ ชอบ
ใครเพื่อนแกอะไรครับ
อ่า
ร้องไงนะเพลงนี้
ไม่ได้อยาก
จะเป็น
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกขอเป็นแฟนได้ไหม เพื่อนก็มีตั้งเยอะแล้วพอเธองั้นก็ช่างเถอะขอโทษทีที่แค่แกเกินกว่าเพื่อนกัน
หาเด็กมาจากไหน
ตามถังขยะ
ขยะอีกคนตรงใต้สะพาน
ต้นไม้ไผ่
ดีงามมากอ่ะปิดท้ายที่หนุ่มหล่อของเราเปา
ก็เพลงเอ่งแล้วกันครับเพลงเอ่งท่อนท่า
ฟังเฟมัสเนาะ
ก็ดีเลย
ๆอ่ะแต่ละเพลงเนาะมา
One two three ต้องเฮาต้องฮอนกันไป จบเลยไม่เหลืออะไร คิดว่าเราเป็นเสือ วันนี้พังไม่เหลือตอนจบ เป็นมาได้ไง หยิบกระดูกมาแจะทำใจ คิดว่าเรามันเจ๋งสุดท้ายแล้วเอ็งคือคำตอบ
โอ้ยแล้วคือดันเผลอไปมองหน้าเปา คิดเหมือนกันไหมเขาจะมีแบบว่าเขาแบบมีความแบบเท่ๆอ่ะเออแล้วพอร้องปุ๊บเสียงหล่อมาก
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
น้องหนูเป็นคนหล่อเท่อยู่แล้วค่ะ
ชอบตรงนี้
จริงๆผมก็ไม่นะ
หล่อเท่ อะ
ผมว่าปกตินะครับ
อยากให้อยู่ต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งเลย ชอบอ่ะโอ้โห ไม่นะคือทุกคนอ่ะเลือกเพลงแตกต่างกันเนาะแต่คือแต่ละเพลงอ่ะมันมีความแบบมันมีความป๊อป DNA ของ bamm อยู่ชัดเจนมากอ่ะเออ
ใช่ครับ
คือเราอยากขายครบทุกเพลงครับจริงๆ
<laughs> เราพยายามเลือกให้มันหลาก
อยู่ต่อสิ
ได้
หลาย
ค่ะ
อ่ะแล้วแผนอนาคตของเราหลังจากนี้หลังจากชอบใส่ใจมันมีอะไรอีกให้เราได้ติดตาม
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหมพี่
พูดได้ไหมพี่จี้
เนี่ยถ้าเราพูดอย่างนี้แปลว่าเราพูดไม่ได้แต่เราอยาก
เปา
ฮะ
spoil
พูดได้ไหมพี่เฟิร์นพูดได้ไหม
มันเป็นแบบนี้
จริงๆก็จะมีอะไรให้ติดตาม
ก็เราพูดไม่ได้หรอครับว่าเรามีผลงานต่อไปนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีแหละแต่ว่าพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
มีอีกเยอะเลย
นะคะ
พูดเถอะพูดเถอะ
ครับ มีอีกเยอะเลยครับตลอด
ที่จะมีอีกเยอะ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปทั้ง
หลังจากนี้
อ่า
ค่ายเลยดีกว่าใช้คำว่า
ตลอดทั้ง
นะครับ
ทั้งค่าย
ปี
ใช่ทางค่าย
ของ Lit Entertainment จะมีผลงานหรือว่าโปรเจกต์หรือว่าอะไรอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็
ใช่ครับ จะยิงออกมาเหมือนปืนกลนะ
จะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างแน่นอนนะครับ
โอ้
ครับผม
ยเชื่อจริงค่ายนี้นะฮะคือพูดง่ายคือพี่โดมทีมงานเขาไม่ให้พักเลยใช่ไหม
พูดได้ไหมฮะ
พูดได้เหรอ
อันนี้ 3 อาทิตย์แล้วฮะ
ไม่เครื่องมันกำลังติดไง
อ๋อ
ไม่พวกเราเต็มใจที่จะทำงานหนัก
เออ เพื่อเต็มใจแต่ถ้า
เต็มใจ
เจนใจฮะ
ไม่แต่ถ้าขาด bamm ไป T-Pop มันจะสนุก
โอ้โห
โอ้
เนาะใช่ไหม
ยสนุกกว่าเดิม
อันนี้
สนุกแหละสนุกสนุก
เป็นเล่นทุกดอกเลยเล่นตัวเองทุกดอกเลยอ่ะ
เกลียด ถ้าอ่ะพี่พูดถึง T-Pop มันคึกคักได้เพราะ bamm ส่วนหนึ่งด้วยอ่ะอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ T-Pop ของเราที่มันเหมือนมันคึก้คักจริงๆนะ
โอ
bamm อ่ะ
ก็
ผม
ผมขอขอบคุณที่ใช้
ใช่
ใช่
คำว่าแฟนๆ T-pop แล้วกันเพราะ
ใช
ใช่ครั่บ
ใช่
ว่าคำว่า T-pop ก็คือไม่ใช่แค่พวกเราก็หมายถึง
ใช่คือทุก
ก็คือ
ทั้งวงการ
คนเลย
แฟนๆด้วยใช่
T-pop ก็ขอบคุณที่ติดตามทั้งวงการ T-pop ขอบคุณที่ผลักดันวงการนี้ไปด้วยกันครับผมพวกเราก็
ใช่
ไม่ใช่แค่พวกเราหรอกก็ทั้งวงการ T-pop ก็ทุกศิลปินก็จะพยายามสร้างผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ support กันไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อุ้ยน่ารัก น่ารักมากนะฮะอ่ะสุดท้ายฝากซิงเกิลชอบใส่ใจนะฮะ
ได้ครับ
ได้ค่ะก็สำหรับซิงเกิลนี้นะคะก็เป็น Special Single เนาะก็ขอฝาก Special Video เพลงชอบใส่ใจนะคะได้ที่ช่อง YouTube Lit Entertainment ค่ะ
อ่า
ครับผมแล้วก็นอกจาก YouTube Lit Entertainment แล้วก็ใครอยากฟังเพลงก็สามารถฟังได้ทุกช่องทาง Music Streaming เลยครับแล้วก็เรามี Challenge ให้เต้นกันตามกันได้เพราะว่าถ้าเต้นเนี่ยคือผลิตออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เต้นตามง่ายๆครับก็สามารถไปเต้นกันได้ที่
ใช่ครับ
TikTok แล้วก็อย่าลืม Hashtag
ครับ ชอบใส่ใจ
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 Challenge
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 ครับแล้วก็ขอเพลงชอบใส่ใจกันเข้ามาได้นะครับใน
ครับผม
Mellow Pop เลยนะครับขอบคุณครับ
Mellow Pop ครับผม ขอบคุณมากครับ
สามคนเขาเป๊ะมากเลยอ่ะเหมือนทำงานมา8 ปี
เนี่ย
เรียงกันมาเลย
ขอบคุณมากเป๊ะมากนะครับฝาก
ขอบคุณพี่นัตตี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
support ด้วยเพราะคิดว่าไปอีกไกลแน่ๆ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
วงแบ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มนะครับ
ใครอยากให้พวกเราไปไกลๆนะครับก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ ไม่
ไปอีกไกล
เติบโต
ไปอีกไกล
ไกลไปไกล
เติบโตขึ้นไป
ไปอีกไกลครับผม
ไปได้ไกลค่ะ
ไกล
โบ๊ะบะมาก
น้องหนูพูดผิดนิดนึง
น่ารักมากๆนะครับเดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนพวกเราอีกนะครับ
ได้
ได้ครับ
Mellow POP นะ
ครับผม
ยินดีขอบคุณมากๆครับ
ครับ แบบ 20 ซิงเกิลก็มานะครับ
ได้
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับก็ขอบคุณวง bamm มากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งท้ายด้วยเพลง ชอบใส่ใจ ของวง bamm นะครับไปฟังกันเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับเพราะหมดเวลาพอดีกับ Idol Playroom นะครับ
ครับผม
ลาแล้วนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ